สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอ่อเช้านี้จะพาท่านผู้ชมมาทำนะคะ น้ำอ้อยมะนาวนะคะ น้ำอ้อย น้ำอ้อยใส่มะนาวนะ น้ำอ้อยใส่มะนาวนะคะ อุปกรณ์มันก็จะมีน้ำอ้อยนะคะ มีน้ำอ้อย อันนี้เป็นน้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อย อันนี้เอ่อที่บ้านทำขายนะคะ ขวดละสิบบาทนะคะ น้ำอ้อย ไม่ผสมอะไรเลยนะคะ น้ำอ้อยแท้นะคะ ขวดละสิบบาท ก็จะเอามาทำเอ่อดัดแปลงนะ ใส่มะนาวลงไปนะคะ เดี๋ยวเอ่อคุณยายจะเอามะนาวใส่ลงไปนะคะ สาธิตเลยนะ นี่เอาน้ำอ้อย เอาน้ำอ้อยเทใส่ลงไป ประมาณ นี่ค่ะ น้ำอ้อยใส่ลงไป นะคะ แล้วก็เอ่อน้ำอ้อย น้ำอ้อยคั้น น้ำอ้อยคั้นนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ บีบมะนาวลงไป เอ่อบีบมะนาวลงไปนี่ก็แล้วแต่นะคะ ให้ให้ออกรสเปรี้ยว ให้ออกรสเปรี้ยวนำหน้าหรือหวานนำหน้าก็แล้วแต่นะคะ นะคะบีบตาม นะคะ ทุกวันต้องทานมะนาวนะคะ ตอนนี้ทุกวันต้องทานมะนาว นะคะกันโควิดนะคะ ทานมะนาวเยอะๆกันโควิดได้นะคะ ก็เอามามาดัดแปลงใส่เอ่อนู่นใส่นี่ทานนะคะเอ่อ รสชาตินะคะที่จะใส่มะนาวเนี่ยเราก็แล้วแต่เราจะชอบนะคะ เปรี้ยวให้เปรี้ยวนำหน้าหรือหวานนำหน้าก็แล้วแต่เรานะคะ เพราะว่าน้ำอ้อยเนี่ยน้ำน้ำอ้อยที่อันนี้นะคะ น้ำอ้อยเนี่ยมันจะหวานมากเลยนะคะ หวานนะคะ แล้วก็มาใส่มะนาวเอานะคะ มะนาวนี่เราก็ใส่แล้วแต่เราจะชอบนะจ้ะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว นะคะ เทใส่เทใส่น้ำแข็งเลยนะคะ เทใส่ในน้ำแข็ง
ได้ยินเสียงกองแกงมาถามแจ๋ยังอ่ะ อ้าว
นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นงานเสร็จแล้วนะคะ เสร็จพิธีในการทำเอ่อน้ำอ้อยมะนาวนะคะ น้ำอ้อยมะนาวเย็นนะคะ น้ำอ้อยมะนาวเย็น หรือหรือเราจะไม่ไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้ทานทานทานเป็นเอ่อทานเป็นเปล่าๆนะคะ หรือไม่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราเราทำเสร็จแล้วเราก็เอ่อใส่ขวดนะคะ แล้วแช่ตู้เย็นไว้ทานเย็นๆนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ทานเย็นๆนะคะ ถ้าแช่ตู้เย็นก็จะเอ่ออยู่ได้ประมาณสองวันนะคะ แช่ตู้เย็นไว้นะคะ โอเคนะคะ ก็จบการทำเอ่อน้ำอ้อยมะนาวแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ